หมอแบ่งการเตรียมตัวเป็นระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นนะคะ ใน 2 อาทิตย์เนี่ยก่อนที่เราจะมาถ่ายรูปทำโปรไฟล์เนี่ยนะคะ เราปรับจากข้างในค่ะ อาหารที่ทำให้เกิดการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำตาล ultra processed เนี่ยคือหมอหยุดเลย อย่างวันเนี้ยหมอหยุดจริง ๆ มา 2 สัปดาห์ เพราะมันส่งผลต่อผิวเรา อย่างที่ 2 ค่ะ เตรียมผิวโดยการบำรุงสกินแคร์ที่ทำให้skin barrier เนี่ยแข็งแรง คือถ้าเกราะป้องกันผิวแข็งแรงปุ๊บเนี่ยโอกาสเกิดผดหรือว่าเม็ดสีที่จะผลิตทำให้สีผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันลดลง อย่างที่ 3 นะคะ ก็คือหมอใช้ sunscreen ก็คือใช้กันแดดปกป้องผิวจากการทำลายผิวจากรังสี UV แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของการล้างหน้าต้อง double cleanse เพื่อให้สิ่งสกปรกเนี่ยมันหลุดออกไป ทีนี้การเตรียมตัวในระยะสั้นก็คือช่วง 3 วันก่อนที่จะมาถ่ายโปรไฟล์นะคะ หมอจะดื่มน้ำเยอะมากใน 3 วันเนี้ยหมอจะดื่มประมาณเกือบ 2 ลิตรเลย เมื่อไรก็ตามที่เราเครียดมันจะมีสารอักเสบออกมา จะรบกวนผิวเรา แต่ถ้าเราดื่มน้ำเนี่ยมันจะ flush out ความเครียดออกไป อย่างที่ 2 หมอหายใจค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะปลดปล่อยความเครียดได้ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ สุดท้ายเลยสิ่งที่ไม่ควรทำในการถ่ายโปรไฟล์เลยนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ อย่าไปฉีดหน้านะคะ 1 อาทิตย์ก่อนมาถ่ายโปรไฟล์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีรอยเข็มหรือบวมได้หรือเกิด reaction ได้ ข้อที่2หัตถการพวกเลเซอร์เลเซอร์เบาๆ หรือการ scrub ผิวหน้า ก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันส่งผลต่อผิว ผมก็ไม่ควรที่จะต้องไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมร่วง ข้อสุดท้ายเลยก็คืองดกิจกรรม outdoor ต้องเจอแดดเยอะๆค่ะ เราปกปิดด้วยหมวกก็จริง เราปกปิดด้วยร่มก็จริง แต่รังสี UV มันเข้ามาทำร้ายผิวเรา ถ้าเกิดว่าเราทำทั้งหมดนี้ได้เนี่ย การถ่ายโปรไฟล์ค่ะ มันจะเป็นอะไรที่นอกจากเราจะคุ้มค่ากับการที่เราเสียเวลาเสียเงินนะคะ แล้วก็ลงทุนเนี่ยนะคะทำพวกนี้รับรองคุ้มค่ะ ไม่เชื่อหมอเวชศาสตร์ชะลอวัย เราจะเชื่อใครคะ